ครับก็ตัว PM 2.5 เนี่ยมันสามารถหลบเลี่ยงระบบการป้องกันของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นขนจมูก ระบบทางเดินหายใจส่วนบน แล้วก็จะลงไปที่หลอดลม ไปอย่างถุงลมปอดนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตของร่างกาย แล้วก็จะไปสู่อวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจ หรือว่า อวัยวะอื่นๆนะครับ ทางองค์การอนามัยโลกนะครับ ก็ได้ระบุว่าตัว PM 2.5 เนี่ยถือเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณหมอชลิต คุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคปอดนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของโรคมะเร็งปอด ซึ่งมีปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้เราคนเราเป็นมะเร็งปอด หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องฝุ่น เจ้าฝุ่น PM 2.5 ที่เราควบคุมได้ แล้วก็ควบคุมไม่ได้มากมายในอากาศ อยากจะให้คุณหมออธิบายถึง คำนิยามของเจ้าฝุ่น PM 2.5 สักนิดค่ะ
ครับก็คำว่า PM 2.5 นะครับย่อมาจาก particulate matter ครับก็ particulate matter เป็นคำเรียกมาตรฐานของค่าฝุ่นนะครับหรือว่าอนุภาคที่มีขนาด ตามตัวเลขที่จะกล่าวต่อไปก็คือว่าในที่นี้ก็คือ 2.5 ใช่ไหมครับ 2.5 เนี่ยย่อมาจาก 2.5 ไมครอนนะครับก็ขนาดเล็กขนาดตามองไม่เห็น
ค่ะ
ก็จะประมาณ 1 ใน 25 ของเส้นผมคนเราก็คือเล็กมากนะครับแล้วก็ปกติก็จะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆกับสุขภาพตามมานะครับผม
แล้วทำไมไอ้เจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยถึงส่งผลต่อสุขภาพของเราอะคะ
ครับก็ตัว PM 2.5 เนี่ย มันสามารถหลบเลี่ยงระบบการป้องกันของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นขนจมูก ระบบทางเดินหายใจส่วนบน แล้วก็จะลงไปที่หลอดลม ไปอย่างถุงลมปอดนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตของร่างกาย แล้วก็จะไปสู่อวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจ หรือว่า อวัยวะอื่นๆนะครับ
แล้วทำไมเจ้า PM 2.5 เนี่ยมันถึงอันตรายต่อสุขภาพของเราล่ะคะ
ครับตัว PM 2.5 เนี่ยก็มีความอันตรายไม่ว่าจะเป็นทั้งในระยะฉับพลันหรือว่าเรื้อรังนะครับ อย่างเช่นในระยะฉับพลันเนี่ยก็จะมีอาการเช่น พอสัมผัสโดยตรงก็อาจจะมีตาแดงนะครับ หรือว่าในคนที่เป็นภูมิแพ้หรือไม่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็จะมีการระคายเคืองจมูก บางคนถึงขั้นเลือดกำเดาไหล น้ำมูกไหล ก็มีการจามอย่างนี้ครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นหอบหืดหรือถุงลมโป่งพองเนี่ยครับเขาก็อาจจะกำเริบได้ง่ายกว่าปกติ อาจจะมีการไอหรือว่าระเคืองคอหรือว่าระคายเคืองต่อระบบหายใจส่วนบนนะครับผม
อ๋อค่ะแล้วเจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเวลาที่เราสูดดมเข้าไปเยอะๆเนี่ยจะส่งผลต่อ นอกจากสุขภาพของเราในภาพรวมแล้วเนี่ยอวัยวะใดเป็นพิเศษไหมคะคุณหมอ
ครับหลักๆที่มีการศึกษามามากมายนะครับก็จะเป็นตัวปอดเนี่ยแหละครับครับก็ซึ่งทางองค์การอนามัยโลกนะครับก็ได้ระบุว่าตัว
อ๋อค่ะ
PM 2.5 เนี่ยถือเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสูดดมเข้าไปมากๆเนี่ยก็มีโอกาสก่อให้เกิดมะเร็ง
อืม
ก็มีการศึกษาว่าใน ประชากรที่อยู่ในพื้นที่ที่มี PM 2.5 เยอะๆนะครับเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ที่มี PM 2.5 ไม่เยอะหรือปริมาณน้อยเนี่ยเขาพบว่ากลุ่มแรกที่อยู่ในพื้นที่ที่มี PM 2.5 เยอะเนี่ยมีโอกาสเกิดมะเร็งปอดมากกว่ากลุ่มหลังอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
อืม อ๋อ อืมแล้วคนกลุ่มไหนคะที่จะเสี่ยงในการสูดดม PM 2.5 เข้าไปเนี่ยแล้วเสี่ยงเป็นมะเร็งปอด
ครับที่จริงก็ต้องบอกว่าทุกคนนะครับเพราะทุกคนก็ต้องหายใจเอาอากาศเข้าไปแต่ว่าในคนที่มีโรคประจำตัว
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ
อื่นๆอย่างเช่นที่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งสูงอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับก็คือบุคคลที่กำลังสูบบุหรี่อยู่
ค่ะ อ๋อ
นะครับหรือว่าเลิกมาไม่เกิน15ปีครับกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงของมะเร็งสูงอยู่แล้วการได้รับสูดดม PM 2.5 เข้าไปก็อาจจะทำให้เกิด โอกาสเกิดมะเร็งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่ากลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ ได้รับควันบุหรี่มือ2ก็คืออาจจะมีคนใกล้ตัวหรือคนในบ้านสูบบุหรี่อยู่เป็นประจำก็ได้รับการสูดดมควันบุหรี่ทางอ้อมเข้าไปนะครับกลุ่มนี้ก็เพิ่มโอกาสการเกิดมะเร็งเช่นกันทั้งที่เดิมเนี่ยเขามีโอกาสเกิดมะเร็งสูงอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นถุงลมโป่งพองอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มนี้ก็จะเพิ่มโอกาสการเกิดมะเร็งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ในคนที่ ทำงานเกี่ยวกับโลหะหนักอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นพวกแคดเมียมนิกเกิลต่างๆนะครับก็จะทำให้เกิดมีโอกาสเกิดมะเร็งมากขึ้นอยู่แล้วกลุ่มนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงเช่นกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ถ้าเกิด มีคนในบ้านนะครับเป็นมะเร็งปอดเช่นญาติสายตรงไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ปกติแล้วก็จะเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งอยู่แล้วกลุ่มนี้ก็จะเพิ่มมากกว่าคนทั่วไปครับผม
อ๋อค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเท่าที่ฟังคุณหมอพูดเนี่ยก็คือทุกกลุ่มเลย
ใช่ครับ
ฉะนั้นอยากจะให้คุณหมอเนี่ยแนะนำการปฏิบัติตัวเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงตัวเองจากฝุ่น PM 2.5 หน่อยได้ไหมคะ
ครับที่จริงก็บอกว่าเลี่ยงได้ยากมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดให้หมอแนะนำก็คือในช่วงฤดูที่ฝุ่นเยอะๆ ช่วงก็จะเป็นช่วงเดือนประมาณกันยายนไปจนถึงต้นหน้าร้อนมีนาคมเมษายน
อืม ค่ะ
ช่วงนี้ถ้ามาเปิดดูสถิติเนี่ยก็จะพบว่าระดับค่าฝุ่นของ ประเทศของเราเนี่ยก็จะสูงกว่า เดือนอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลอง อาจจะมีติดตามข่าวสารหรือว่าถ้าทำได้ก็คืออาจจะเช็คแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับเพื่อ
อืมค่ะ
ดูว่าค่าฝุ่นในวันนั้นๆเป็นอย่างไรถ้าเกิดค่าฝุ่นที่ทางการเตือนเป็นสีส้มหรือสีแดงหรือสีม่วงอย่างนี้นะครับก็ไม่ควรที่จะออกนอกบ้านแล้วก็ใช้ ทำกิจกรรมนอกบ้านเป็นเวลานานหรือถ้าจำเป็นเนี่ยก็แนะนำอาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานก็คงต้องเป็นระดับ
อืม
N95 นะครับผม
อ๋อค่ะ ถ้าในเมื่อหลีกเลี่ยงตัวเองที่จะให้ออกจากบ้านหรือไปทำกิจกรรมข้างนอกไม่ได้ การใส่แมสก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นให้เราในอีกระดับหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
สำหรับคำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้เนื่องจากว่าคุณหมอเป็นคุณหมอโรคปอดก็เลยอยากจะถามว่าการดูแลตัวเองหรือว่าปฏิบัติตัวอย่างไรคะที่มันจะเลี่ยงกับการหรือว่าลดปัจจัยเสี่ยงของการเป็นมะเร็งปอดค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้ 100% นะครับแต่อย่างน้อยก็คือลดความเสี่ยงที่จะไปเจอพื้นที่ที่มีฝุ่นเยอะๆหรือป้องกันตัวเองก็อันดับแรกก็คือดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงออกกำลังกายเป็นสม่ำเสมอครับดื่มน้ำสะอาดวันละ 8-10 แก้วเป็นประจำหรือว่าถ้าพอมีกำลังทรัพย์ก็อาจจะติดเครื่องฟอกอากาศไว้ที่บ้านนะครับก็อาจจะเปิดในช่วงที่ฝุ่นเยอะๆอันนี้ก็พอจะช่วยได้นะครับแล้วก็หมั่นสังเกตอาการตัวเองเช่นถ้าเกิดมีอาการไอเรื้อรังหรือว่ามีน้ำหนักลดไม่ทราบสาเหตุหรือว่ามีไอเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ควรที่จะรีบไปตรวจกับแพทย์ผู้ดูแลนะครับก็อย่าทิ้งไว้นานครับอย่าชะล่าใจครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะคะเราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นด้วยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งปอดด้วยวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ